จดจำตำบลของหนู
สวัสดีครับลุงเอสวันนี้ ผมจะมาพาลุงเอสมาสัมผัสกับการเป็นคนบางสักจังหวัดตรังบ้านเกิดของผมครับ และผมเชื่อว่าลุงเอสจะต้องชอบแน่นอนเลยครับ ผมเกิดและเติบโตที่ตำบลบางสักอำเภอกันตัง จังหวัดตรังครับ กิจกรรมที่พวกผมทำกันอยู่คือการปลูกป่าชายเลนครับ เพราะป่าชายเลนเป็นแหล่งอนุบาลลูกสัตว์น้ำก่อนที่จะโตไปเป็นอาหารและหล่อเลี้ยงอาชีพครอบครัวผมอีกด้วยครับ ส่วนใหญ่ที่ชุมชนของผมเราจะทำประมงขนาดเล็กๆ หรือเรียกว่าประมงพื้นบ้านครับ เรือลำเล็กๆพร้อมอุปกรณ์ก็สามารถออกทะเลได้แล้วครับลุงแอด
ก็โดยการส่วนร่วมของกลุ่มประมงพื้นบ้านนะครับร่วมกับน้องเยาวชนนะครับได้มีโครงการต่างๆเช่นปลูกป่าชายเลนนะครับเพื่อเสริมสร้างให้ป่าชายเลนได้อุดมสมบูรณ์และในส่วนที่สำคัญในเรื่องของการจับสัตว์น้ำผิดประเภทตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่จะอนุรักษ์ให้สัตว์น้ำได้อยู่กับชุมชนอย่างนี้อย่างยั่งยืนครับผม
เป็นยังไงบ้างล่ะครับลุงแอดตำบลบางสักของผมน่าสนใจใช่ไหมครับ ผมสัญญาว่าผมจะดูแลท้องทะเลตรัง ให้อุดมสมบูรณ์และสวยงามตลอดไปครับ
เห็นน้องๆเยาวชนมีจิตใจรักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในตำบลของน้องๆเช่นนี้ลุงแอดก็รู้สึกดีใจนะครับและก็อยากเชิญชวนน้องๆให้มาช่วยกันเขียนเรียงความดีๆเกี่ยวกับธรรมชาติในตำบลของน้องๆนะครับส่งมาประกวดกันนะครับ
จดจำตำบลของหนู